สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทีเด็ดมาเลยนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ออสตักศิลาครับ มาพบกันเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของวันอาทิตย์นะครับที่ 22 นะครับ พฤศจิกายน 2563 นะครับ ของมาเลฮานอยนะครับ ก็ไม่พูดมากนะครับ ผมจะให้ตัวเลขกับท่านผู้ชมเลยนะครับ ก็พูดมากก็เจ็บคอนะครับ <laughs> ก็มาชมกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อจะมีการเสียเวลานะครับ ดาวดวงแรกของผมนะครับ ดาวพฤหัส5นะครับ ดาวพฤหัส5นั้น ได้ตำแหน่งมาตรฐานดาวเป็นอนุเกษตรสลับเรือนนะครับ เป็นนิดนะครับ และยังได้ตำแหน่งวรโคตรระวางด้วยนะครับ มาดูดาวเด่นดวงที่2ผมให้ดาวศุกร์6นะครับ ดาวศุกร์6นั้นได้ตำแหน่งมาตรฐานดาวเป็นเกษตรนะครับ มาดูดาวเด่นดวงต่อไปครับ ดาวที่3ดวงที่3นะครับ ดาวเสาร์7ครับ วันนั้นได้ตำแหน่งอนุเกษตรสลับเรือนนะครับ ยังได้ตำแหน่งวรโคตรระวางด้วยนะครับ มาดูดาวเด่นดวงที่4นะครับ ดาว อาทิตย์1นะครับ ยังได้ตำแหน่งเขาได้ตำแหน่งระวางบริสุทธิ์นะครับ เป็นราชาฤกษ์นะครับ และดวงที่5นะครับ ดวงที่5ผมให้ดาวพระเกต9นะครับ มาตรฐานดาวไม่มีนะครับ ยังได้ตำแหน่งวรโคตรระวางนะครับ เป็นดาวใหญ่ดวงหนึ่งที่ ถือว่าแรงนะครับ มาดูดาวเด่นดวงที่6นะครับ ดาว4นะครับ หรือดาวพุธนะครับ มันได้ตำแหน่งมาตรฐานดาวเป็นอ อุจจาพิมุขนะครับ ทั้ง6ดวงก็ครบแล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะมาจับคู่ให้กับท่านผู้ชม10คู่นะครับ เพื่อที่จะไปเสี่ยงโชคกันนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ56นะครับ57 51 59 67 61 69 71 79 91นะครับ ทั้ง10คู่ก็ครบแล้วนะครับสำหรับ3ตัวท่านผู้ชมก็มาจับ ผมให้นะครับ5 6 7นะครับ แล้วก็5 6 1ครับ6 7 9ครับ3คู่นี้นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่จะเข้าร่วมไลน์กลุ่มของผมก็เชิญได้นะครับ ผมจะมี แนวทางวางตัวเลขให้กับท่านผู้ชมนะครับ มี แนวทางหุ้น ฮานอย ลาวรัฐบาล มาเล ครับท่านผู้ชมเข้ามานะครับ บอกว่าขอเข้าร่วมกลุ่มอาจารย์ออสตักศิลานะครับ รายการทีเด็ดมาเลยนะครับ เบอร์โทรนะครับของผมนะครับเป็นไลน์นะครับ 086-335-6397 นะครับโทรเข้ามานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอให้ทุกชมโชคดีทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ